ไปเบิ่งไปซื้อแต่สิบพันในตั้มเพราะว่าปันกัน
ส้นลังปีใหม่เนาะเจ้าสองคน โอ้ทุ่งลงกินน้ำลงอยู่ใส่เลยใช่ว่าลงไก่แท้ๆคือยังลงได้หนีนี่เนาะ
ลงนี่นี่แล้ว ฝนตกครั้งแรกว่า
กลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน สบายดีตอนเที่ยงนะเกือบสิเที่ยงแล้วตอนนี้ก็เลยว่าเที่ยงเลยซะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นน้ำโอ้ยไง เราจะไปเล่นน้ำในพานใหญ่เลยทุกคน แต่ก็จะไปเล่นน้ำในพานลอยเลยจะมันอยู่ได้ผลมาอยู่เลยในพานลอยก็ได้ นี่ต่อคนไหนอยู่ว่าเฮ้ยในพานลอย
ว่าได้ไปพูดแล้ว
บอกพี่จะเอาที่ไปเล่นน้ำในพานใหญ่นี่แหละ ตอนตอนในสงกรานต์กะว่าท่านไปเล่นน้ำกันยังเถื่ออะไรกันแล้วที่ไปเมื่อนี้ จนหลังสงกรานต์เลยได้ไปเล่นน้ำ น้อยเนาะ
ไปพี่ว่า
ไป โอ้ไงอีหลี จนมาเห็นหอดพระ บอยลูกรับตาเนี่ย จนแนบบ่เห็นหอดทุ่ง
จนละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเราจะเป็นปอนด์เพิ่น
แม่นนั่นแหละมีไผว่าสิบ่เป็น ว่ากินแต่กินฝุ่นฝุ่นมันไหลเหรอทางและทางก็ยังไงอยู่ทาง กันรถเขาบ่แลนมันก็บ่ไงกันรถเขาแลนมันก็ไง
เออมันก็แน่มาแล้วเว้ย
ออกมาหาในพานใหญ่อยู่นะเดี๋ยวทุกคนเพราะว่าเพิ่นออกมาหน้าแล้วเด้เพิ่นเข้าไปบ้านแต่ย่ำบุญเท่านั้นได้ปกติแล้วก็อยู่หน้าตลอด ไป หอดแล้ว โอ้เย็นดีเราอยู่นะเออ
โอ้เย็นอยู่ดีเนาะ คักคัก
เย็นยังวะ
ขี่รถมาห้อนหอน
ไปลง
ไป
อะไร
ลง
เขาเขาขาดนี่
พอฐานได้ใช่
โอ้ยว่าจะซื้อมาเอาอย่า สิบพันน้อยเดียวเนี่ยโอ้ยไปซื้อ
บ่มีบ่ อ๋อยาแล้วแต่ว่าเป็นยัง
สามพันเห็นไหม
อืม
ไปเบิ่งไปซื้อแต่สิบพันในตั้มเพราะว่าปันกัน
ส้นลังปีใหม่เนาะเจ้าสองคน
ปีใหม่
ก็คิด
บ่
นี้สำนี้เขา
โอ้แกงเป็ดนี่แกงเรื่องปลาไรแกงเป็ดนี่
ปืนก็ไว้
แกล้งแกล้งเศร้านี่เพราะว่าฉะนั้นเออ
โอ้แกงใส่น้ำมันสุก มาแล้วก็ยังยุ่งมาเสิร์ฟอีกได้นี่
เออ
เป็นตาแซ่บอยู่
แกงเป็ด
คันนี้แต่ยังมาดูดูอยู่
ได้นี่ <laughs> มาแล้วมีแต่แนวกินดีๆเนาะ
ไปแล้ว
ไก่บ่เป็ดบ่
ยงไว้ว่า ของว่า
ยุก บ่ยุกมาให้ก็กินได้นี่
กิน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 
ซีมเลยได้
เออบัวกันบัว
ไปทางใดกินทางนั้นเลยนะ
โอ้คนไปเลยเนาะไปละทีมงานอยู่อีกเนาะ
ไปแล้วไปชิดเออไปว่านนี่พันลอย
แบบนี้คน
อันนี้เฮา
มาเก็บเอาผักกาดในบ้านใหญ่กันทุกคนมาบ่ได้ก็เก็บเอาบัดนั้นเด้ เพราะว่า ก็เจ้าอยู่กับบ่อนก็เจ้าก็บ่ทนกิน เดี๋ยวเขามาแล้วเขาก็มาเก็บเอา มาเสตู้พอได้เสแกงหน่อไม้ให้มันหอม ก็เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ ได้เลยทุกคนเดี๋ยวสิเก็บเอาก่อนนี่ เสียเอากรรไกรตัดเอา นี่ทุกคนเก็บแต่กำหนึ่งพอแหละ ปันได้สิใส่สำนึงก็ได้ใส่ได้สองสามถือเอาพอ ผักคะปลูกธรรมศาสตร์หอมบ่ต้องห่วงเบ้าโหหล่นเนาะสั่นกันเลยเดี๋ยวผ่านใหญ่ขึ้นสั่นบักม่วงเลยโอ้อ้าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป <laughs> พอแล้วพอแล้วว่ามันสุกบ่
อยากเข้าแก้นได้ไปเอ้ย
จังหวะมันหล่นนี่พอแล้ว
นี่พอแล้วพอแล้วโอ้ลายแล้ว
เอาเก็บเก็บเอา
อุ้ย
ประกาศออกแต่นี้ก็สิเขานั่งเล่าต่อได้ทุกคนส่วนพานใหญ่ไปนะเอ้ยบ่แม่นเถิมบ่ค่ะ
สิภาพจะพันใหญ่ไปหาตูดก่อน
สิพาได้พานใหญ่ไปหาตูดบ่
เออ
แล้วม่วงเถิมแต่ว่าฮะ คือนั่นหน่วยมันชูเคยเหลืองๆนี่บ่ค่ะ
เอากันนะเอา
หน่วยเหลืองๆค่ะ
ไปเข้าแก้นไหนนะฮะ โทษจะนิดนะหน่อย
กันว่าสิพาจะพาลอยพาตูดกิจักไปทางใดไปพูดแล้ว
ไปพูดแล้วบ่
เออ
พูดได้เธอพะคะได้เธอบักม่วงเนาะเฮานี่
คุ้มมาหาในพันใหญ่ไม่ได้คุ้ม
บ่ได้อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งแล้วม่วงสุกเด้อเฮ้ยม่วงเหิมนี่
อืมเพียบ
มันเหิมเลย
เยอะ
เพิ่มบ่
เออ
ปฏิเสธปฏิเสธ
พอดีแสบ
นู้ตัวนี้เสียบนี่
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวนะมันก็เฮ็ดเจมึงจะชี้เลย
พาได้พานใหญ่มาเยี่ยมได้มื้อนี้
แซ่บแล้วเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
เอานางนางเข้าไปละ
นั่งตูดคอมัน
หมูตนหมูตนมื้อนี้เพิ่นแห่เพิ่นปัดบ้าน อย่ามาหาเขาได้ อย่ามาเขาได้ โอ้ยข้าพเจ้าเลยมึงบ่ได้ผัวได้หรอก นั่น โอ้ยเข้าเป้าเลย มาเลยยังมาตั้ง
โอ้ยพ่อเป็น
เนาะ
เออเจ้าดีมีแห้งควบเจ็บคอยได้ควบไข่ขอให้มีนี่เด้อถ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังคำหมักคำปรารถนาทุกสิ่งทุกทางเงินทองทองสุขโขตกไปตะเวนตกลงคอนอนท้องเขาแก่ขอเขานี้ปีแล้วมาหาตาปีต่อไปนี้ขอให้ผู้ดีขอให้ผู้ดีเออ ฮะ เออเออเอาคัดคัดคัด เอามาเอามา
รับแล้ว
อยากนอนรับแล้วบ่ฮะ
รับแล้ว
นี่รับแล้ว
เอาไว้เนาะมันรับ
แล้ววันนี้ฝนตกเลยทุกคน เมื่อแรกยังสิได้ไปจับอึ่งอยู่นี่ แห้งเกินได้ ไปไปมาแรกไปจะไปจับอึ่ง
โอ้ย จำได้หรือว่าตายหมด
ตาลอยแล้ววะ
จับก็ได้เราอึ้งจะจับได้แต่ขั้นท่า
หมออึดกันค่ะค่ะ
ข้าแล้วแล้วว่ากบ
เออทั้งฝนทั้งลมได้บัดนี้ วาย ฝ่าหอกเลยเด้อ แห้งอยู่ได้ดิทุกคน ขามาเปียกเบิดเลยดิ เก็บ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 บัดนี้ โอ้ทุ่งลงกินน้ำลงอยู่ใส่เลยใช่ว่าลงไก่แท้ๆคือยังลงได้หนีนี่เนาะ
ลงนี่นี่แล้ว
เอาสีก็ได้ตัวดิ โอ้ลงกินอยู่กลางหน้าเลยฝนตกแห้ง
นี่คือยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
โอ้
ผมลงไปตามแล้ว
มันสิอิ่มอยู่เพราะลงกินอยู่กลางหน้าน้ำมาจุน้อยเดียวนี่ จะมาล้มแต่ดิ
โอ้แห้ง ลมแห้งขนาดนี้เลย
จ้าล้มก็พอล้ม ลมแห้งอีหลี ยังแดดอยู่ ฝนตกแล้วก็แดดออกอีกทุ่งก็ยังกินน้ำอยู่ ยังไม่ทันละขืนอยู่
ฝนตกครั้งแรกว่า ไม่ได้กินลงหน้ากินกินให้หน้า
กินเถอะอีหลี ฝนเอื้อนเลยก็เมื่อทุกคนมานี่ดิน้ำก็คงอยู่ได้อึ่งสิบออกเพราะเรามาแล้วนี่ น้ำมันก็มีอยู่นี่
ลายแล้วนะ
มันก็คังอยู่ได้เลยค่ะมันตก
เออยังเราเล่นน้
ว่านะ การหอดกู้ทำนี่ก็ใกล้อีดอกเพราะว่าคือสิออกพี่น้องเขาจับนี่ โอเคนะทุกคนบัดนี้เราก็สิเดินทางเมื่อก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ่แรงอย่าได้ไปอย่างอื่นอยู่เนาะเฮ้ยไปบ่ มาสิออกอยู่บ่แรง
ได้แหละ มันบอกเขากันเนาะ
บ่มันก็นอนอยู่ไห้บ่
เออ
โอเค